สวัสดีครับ FC นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ ในกรณีที่เราบูชากุมารทองนะครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุฮะกุมารทองตกมาคอหักนะฮะ เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะหลวงปู่แย้มนะครับ สั่งผมไว้ว่านะครับไอโก้กุมารทองกูหักนะ ต่อคอและใช้ได้เหมือนเดิม ติดกาวตาช้างก็ได้แล้วซ่อมทาสีใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็บูชาได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ กุมารทองหลวงปู่แย้มบอกว่าหนึ่งองค์หนึ่งดวงจิตนะครับ บอกผมว่า เนี่ยซ่อมแล้วใช้ได้เหมือนเดิม ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะ จะบอกผมอย่างนี้ตลอดนะครับ แล้วก็ ส่วนกุมารทองนะครับ ถ้าเกิดว่า มีใครพูดว่ากุมารทองลายมือหลวงปู่แย้ม สุดยอดอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ รุ่นนั้นรุ่นนี้สุดยอดครับ อย่าไปเชื่อนะครับ ผมเคยนั่งคุยกับหลวงปู่แย้มหลายรอบแล้วนะครับ ว่า กุมารทองอ่ะ ขลังไม่ขลังอ่ะ อยู่ที่คนเสก หลวงปู่บอกว่าอยู่ที่กูเสก คนที่ชอบพูดว่าเอ้ยรุ่นนั้นรุ่นนี้สุดยอดลายมือปู่สุดยอดนะเพ้อเจ้อนะครับ และสังเกตได้นะครับ ไม่เคยเช่าที่วัดแล้วกับมือครับ ไม่ชอบบูชาอะไรที่มันถูกต้องครับ ชอบซอกแซกนะครับลายมือปู่จริงๆมันก็ อยู่ที่คนศรัทธานะครับ ลูกศิษย์ใกล้ชิดนะผมก็มีลายมือปู่เยอะนะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันหายากครับ เป็นที่หวงแหนของลูกศิษย์ FC แฟนพันธุ์แท้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง มีคนถามบ่อยนะฮะว่ากุมารองค์เล็กกับ องค์ใหญ่ ต่างกันไหมฤทธิ์พุทธคุณต่างกันไหม ความเก่งต่างกันไหมก็หนึ่งองค์หนึ่งดวงจิตครับของใครของมันนะครับ จะใหญ่จะเล็กก็ไม่ต่างกันนะครับ อยู่ที่เราศรัทธาอยู่ที่การบูชาที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่ถามบ่อยนะครับ ว่าเป็นกุมารพูดหรือกุมารพาย สายขาวสายดำจริงๆกุมารหลวงปู่แย้มคือกุมารเทพนะครับ สร้างจากมวลสารอาถรรพ์นะฮะแล้วก็เรียกจิตเรียกอาการ32นะครับปลุกเสกอย่างเข้มขลังนะครับ ยังไงก็ จะเช่ากุมารทองหรือว่าจะหากุมารทองแท้ๆนะก็ศึกษาให้ดีนะครับ หาแหล่งที่มาที่ชัดเจนนะเชื่อถือได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเช่ากับผมก็ได้นะครับ เช่ากับใครก็ได้ครับ ที่มีที่มาชัดเจนที่เขาพูดได้ว่ากุมารรุ่นเนี้ยแท้ยังไงใครปลุกเสกยุคไหนอะไรเงี้ยอธิบายให้เราเข้าใจ แล้วก็ ไม่ต้องส่งรูปมาให้ผมนะครับ ผมไม่รับดูให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการซื้อกับผู้ซื้อกับผู้ขายความพอใจนะครับ แต่ถ้าเช่ากับผม ผมรับประกันของผมครับ แท้100%นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ